สวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะเป็นประจำทุกวันค่ะพี่น้องวันนี้ขออนุญาตไม่เห็นหน้านะคะพี่น้องค่ะเนาะ และก็เตือนอยู่เสมอค่ะพี่น้องให้พี่น้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะพี่น้องค่ะนะ ทั้งนะคะดูแลตัวเองและก็ดูแลคนในครอบครัวให้ดีนะคะพี่น้องอย่าประมาทนะคะในการใช้ชีวิตในทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของไวรัสร้ายโควิดนะคะพี่น้องดูแลกันนะคะแล้วก็ทำใจเย็นๆร่มๆนะคะพี่น้องนะทุกอย่าง ตั้งอยู่และก็จะดับไปนะคะเร็วๆนี้ด้วยความที่เราจะต้อง เชื่อมั่นและมีความหวังเสมอค่ะโอเคค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันกันค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้นั้นรู้สึกว่าไพ่ออกดีนะคะพี่น้องค่ะเนาะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์บุตรหลานบริวารคนรัก ให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็เกื้อกูลพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีนะคะถ้าเกิดว่าขายของเปิดกิจการก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนแล้วค่ะในวันพรุ่งนี้ทั้งสองถ้วยสี่ไม้เท้าแล้วก็เด็กถือนะคะ ดาบก็แสดงว่ามีพลังมีไฟนะคะอารมณ์เป็นเด็กๆแต่ว่า นะคะระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ ส่วนที่มันแจ่มมากเลยนะคะพี่น้องขาก็คือเรื่องของไพ่ทักเนาะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามือนะคะแบบฟุกๆนะคะอย่างนี้เลยนะอะไรที่สิ้นหวังไปแล้วพี่น้องวันอาทิตย์กลับมามีความหวังใหม่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะในส่วนของกิจการนะคะในไพ่หนึ่งเหรียญทั้งหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะฉะนั้นแสดงความยินดีกับพี่น้องวันอาทิตย์ละค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์นะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็นะคะโชคดีนะคะในส่วนของการเงินมีความรู้สึกว่าขายของดีขึ้นมีเม็ดเงินเข้ามาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะในไพ่ตัวตนสิบเหรียญนั้นดีจังสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะก็บางท่านอาจจะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะ นะคะหรือใครที่ทำกิจการในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ดินก็จะมี เขาเรียกว่ามีคำตอบเป็นไปในทางที่ดีได้ค่านายหน้าเข้ามานะคะอย่างเต็มไม้เต็มมือ แล้วก็พี่น้องวันจันทร์นั้นเริ่มที่จะประหยัดอดออมนะคะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนแล้วนะคะพี่น้องขานะแล้วก็เด็กถือเหรียญก็คือหมายความว่าหาเงินหาเม็ดเงินเข้ามาและก็ไพ่ทักดีมากนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยนะคะคือสิบไม้เท้าเนี่ยแต่พี่น้องวันจันทร์สู้ไม่ถอยนะคะแล้วก็พยายามนำทัพนำครอบครัวนำกิจการนะคะ ไป สู่ความสำเร็จจนได้นะคะพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าเด่นไม่ต่างกับพี่น้องวันอาทิตย์ละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะโอเคเลยค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารนะคะ รู้สึกว่าพี่น้องวันอังคารนั้นขึ้น The Death นะคะไพ่ตัวตนก็คือป้าหมอจะทำนายไปในทางที่ดี นะคะหมายถึงว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจัญไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็มีพลังขึ้นเห็นไหมคะเนี่ยเนาะสำหรับ The Death ก็คือสิ้นสุดจบนะคะตายแล้วเกิดใหม่เอาไว้อย่างนั้นนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงาน และชัดเม้นยังคงหมายถึงว่าพี่น้องวันวันอังคารนะคะได้ตัดสินและแต่ว่าตัดสินไปในทางที่ดีนะคะและก็ไพ่ทักนะคะพี่น้องขานะไพ่ทักในลักษณะของการว่าพี่น้องวันอังคารนั้นเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมนะคะอ่าอย่างนี้ได้ด้วยแล้วก็ เข้าใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ รู้จักที่จะปล่อยวางนะคะรู้จักที่จะ เอ่อเขาเรียกว่า ปล่อยวางเดินทางสายกลางนั่นเองนี่คือพี่น้องวันอังคารถือว่าสุดยอดมากมายเลยนะคะพี่น้องและก็บางท่านนั้นอาจจะไปโรงพยาบาลนะคะทำกิจทำการอันใดอย่างเช่นไปฉีดวัคซีนหรือว่าไปตรวจสุขภาพหรืออย่างไรเนี่ยนะคะก็ แสดงว่าไม่มีปัญหาละค่ะทราบพี่น้องวันอังคารป้าหมอถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะคะพี่น้องนะหมดทุกข์ละโอเค มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่ารอคำตอบนะคะ อ่ารอโอกาสรอจังหวะดีๆ นะในลักษณะเหมือนกับว่าคอยรีรอคอยสถานการณ์นะคะ ทุกอย่างนั้นให้มันคลี่คลายนะในเรื่องของการงานก็ตามนะคะในเรื่องของกิจการก็ตามเนี่ยประมาณนี้นะคะแล้วก็หกเหรียญขึ้นนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันมีความรู้สึกว่า อ่ารอคอยรอเครดิตรอคำตอบรอในเรื่องของการเงินก็คือการรอเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งป้าหมออยากจะบอกว่าพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะระวังนะคะจะมี บริวารเข้ามาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องคะหรือถ้าเรานะคะถ้าสมมติเราขอความช่วยเหลือใครก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้ ได้คำตอบ นะคะเป็นไปในทางที่ดีนะคะด้วยไพ่ทักเก้าเหรียญนะคะแจ่มมากเลยก็คือจะมีเงินเข้ามาเช่นเราขอเครดิตมีโอกาสผ่านนะคะพี่น้องคะและได้ยอดเงินเข้ามามีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะและพี่น้องวันพุธกลางวันก็มีโชคมีลาภเข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้ไม่ทำนายมากทำนายแต่เรื่องเงินนะคะก็ถือว่าโดดเด่นเหมือนกันสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นดูว่าจะวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะแล้วก็มีความตึงเครียดพอสมควรนะหมกมุ่น นะคะในลักษณะของการกังวลนะคะอ่าถ้าเป็นแบบนี้นี่ป้าหมอคิดว่าน่าจะกังวลในเรื่องของ นะ ไวรัสร้ายหรือสุขภาพนะคะนะอย่างนี้เลยว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะคลี่คลายเมื่อไหร่มันจะหายนะคะอ่าและก็เราก็ยังไม่สามารถที่จะขยับกับเคลื่อนทำอะไรได้เนี่ยแล้วก็เป็นห่วงตัวเองและเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวว่า นะเอ่อจะผ่านในวิกฤตนี้ไหมนะคะเออจะผ่านเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสร้ายหรือเปล่าจะติดไวรัสไหมหรืออย่างไรนี่ก็คือประมาณนี้อย่าวิตกจริตให้มันมากนักเพียงแต่ว่าเราดูแลตัวเองเป็นพิเศษแค่นี้ป้าหมอก็คิดว่ามันก็จะ มันก็จะโอเคแล้วนะคะพี่น้องถ้าเราจิตตกอยู่ตลอดเวลานั้นเนี่ย มันก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้หรอกนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเนาะ แล้วก็พี่น้องวันพุธกลางโทษนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืน มีเรื่องเก่าๆนะคะหมุนกลับมาให้แก้ไขนะอย่างเช่นในเรื่องของเอ่อการเงินหนี้สินนะคะอันนี้ก็แก้ไปนะคะพี่น้องค่ะแก้ไปทีละเปราะทีละเปราะนะคะเดี๋ยวก็ผ่านไปเองละค่ะ และก็นะบางท่านก็อาจจะกังวลนะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้หมุนกลับมานะคะอยู่ร่วมกัน นะเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะอะไรเนี่ยประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยหยุดในเรื่องของความวิตกกังวลอย่างเดียวค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นดูว่าจะผ่านในทุกเรื่องละเนาะ ด้วยดาบสวมมงกุฎนะคะก็คือหมายความว่ามีปัญหาก่อนหน้านี้ได้รับการจัดการแก้ไข นะคะและก็สี่ดาบก็คือเหลือรอโอกาสดีๆนะตอนนี้นอนนิ่งก่อนนะตอนนี้นอนนิ่งก่อนถือว่าพักผ่อน นะคะหรือเตรียมการเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะและทุกอย่างคลี่คลายเราก็จะได้ลุยเดินหน้าต่อไปนะแต่ว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีนะยังคงที่จะ มุ่งมั่นตั้งใจอดทนนะคะ ในเรื่องของการงานมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็สามารถจัดการมาได้ในณขณะนี้นะคะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและอดทนของพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะป้าหมอชื่นชมนะในพี่น้องวันพฤหัสบดีสู้ไม่ถอยนะคะด้วยสติ้งนี่ไงนะคะพี่น้องค่ะเนาะอ่าแล้วก็ไพ่ทักก็ดีนะคะ สองไม้เท้าสองไม้เท้าก็คือพี่น้องท่านไหนที่เปิดกิจการนะคะแล้วก็อาจจะหยุดไปชั่วคราวณขณะนี้รู้สึกว่าจะมีในลักษณะของการเตรียมการที่จะ เรียกลูกค้าเข้ามานะลูกค้าจะมาอุดหนุนทั้งเก่าทั้งใหม่นะว่าอย่างนั้นนะนะคะพี่น้องคะลูกค้าเก่าๆก็ยังคงมีอยู่ลูกค้าใหม่ก็จะมีเข้ามาค่ะ ต่อไปนี้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีถือว่ายอดเยี่ยมนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นก็นะคะ ขึ้นไพ่ตัวตนจักรพรรดินะคะเริ่มที่จะเป็นแม่ทัพเป็นพ่อทัพละเนาะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีมีโปรเจกต์ในหัวนะคะมีไอเดียนะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะขยับขยายในส่วนของการงานและกิจการส่วนเรื่องการเงินนั้นก็บอกว่าเริ่มที่จะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้แล้วนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าควบคุมสถานการณ์นะเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะทั้ง จักรพรรดินะคะแล้วก็ราชาไม้เท้านั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับพี่น้องวันศุกร์แต่ว่าไพ่ทักไม่ค่อยโอเคละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ พี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยดูว่าจะติดดาบนะนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันดีขึ้นน่ะยังคงที่จะกดดันตัวเองนะคะว่าเอ๊จะไปรอดไหมหรืออย่างไรไม่เชื่อมั่นในตนเองนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยป้าหมอบอกว่าป้าหมอเคยแนะนำบอกว่าเราไม่ต้องไปกังวลในอนาคตอ่ะเนาะเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดณขณะนี้มีอะไรทำก็ทำมันให้ดีที่สุดนะคะพี่น้องขานะเราไม่ต้องกลัวอนาคตแน่นอนนะจะเจออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราทำปัจจุบันดีทุกอย่างมันก็จะสำเร็จฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ก็อย่าอึดอัดอย่ากดดันตัวเองนะคะนี่ก็เรียกว่าหาความทุกข์ใส่ตนเองนะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะสำหรับแปดดาบเนี่ยนะคะ อ่าดังนั้นเราก็ต้องแกะดาบด้วยตนเองล่ะค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะโอเค มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นก่อนหน้านี้บริวารทำให้เดือดร้อน นะคะให้รับดาบไว้นี่นะคะแต่เพียงผู้เดียว นะไม่ว่าจะเป็นบริวารในที่ทำงานหรือบริวารในครอบครัวนะคะดูว่าเราจำ จำใจที่จะรับดาบเอาไว้นะอย่างนี้เลยนะคะพี่น้องคะภาระหน้าที่อะไรต่างๆอยู่ที่พี่น้องวันเสาร์ ส่วนในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยก็มีในลักษณะว่าจริงๆแล้วเรื่อง นะคะในส่วนของครอบครัวน่ะถือว่าดีนะ มีคนในครอบครัวน่ะให้ความรักความสามัคคีช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์ก็คือร่วมกันทำนะอย่างเช่นทำกิจการร่วมกับครอบครัวหรืออย่างไรเนี่ย ในระหว่างที่อยู่บ้านอยู่ช่องเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะตอบโจทย์นะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าการเงินยังฝืดอยู่เนื่องจากว่าเรามีภาระที่จะต้องดูแลคนทั้งครอบครัวนะคะและในลักษณะอีกตัวหนึ่งนะคะพี่น้องวันเสาร์นะป้าหมอจะเตือนในลักษณะว่า เออ เรานั้นเนี่ยนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบการเงินนะคะ เราเป็นผู้รับผิดชอบการเงินนะคะแล้วก็รับผิดชอบการงานนะอย่างนี้นะคะหรือไม่ก็ทำในลักษณะของการทำงานร่วมกับครอบครัวนะ นะคะเราเบ็ดเสร็จอยู่ที่เราอ่ะป้าหมออยากจะบอกว่าเมื่อเรามีเราก็ต้องรู้จักแบ่งปันนะแบ่งปันนะอย่าคิดว่าคนในครอบครัวนั้นเอาเปรียบนะคะพี่น้องค่ะนะเออพี่น้องวันเสาร์ขายิ่งให้ยิ่งได้นะคะพี่น้องค่ะนะเอออย่างเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกว่า เราโดนเอาเปรียบในเรื่องของการเงินนะในเรื่องของการหาเงินนะนะคะเห็นไหมคะไพ่ทักก็เช่นเดียวกันอย่างนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าน้อยอกน้อยใจนะหาเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องวันเสาร์หมดหาใหม่นะคะพี่น้องคะอย่าน้อยอกน้อยใจนะคะเออเป็นเงินหมุนไปนะคะแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้พี่น้องวันเสาร์นั้นเดินทางใช้รถใช้พาหนะออกนอกพื้นที่ประสานงานทำกิจทำการเหนื่อยหน่อยนะคะพี่น้องคะแต่ว่าต้องสู้ๆค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ โอเค ฉะนั้นป้าหมอขออวยพรให้พี่น้องของป้าหมอทั้งแปดวันเกิดนะคะพี่น้องจ๋าเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองเด้อพี่น้องจ๋าเป็นห่วงแล้วก็ขอให้เฮงๆมีโชคลาภเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะ